วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการระบบนิเทศภายในโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 รูปแบบ ACDES Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยนายธนภัทร จองหมุ่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 เป็นโรงเรียนขนาดกลางเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 153 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ภารกิจหลักที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งของสถานศึกษาคือการพัฒนาเด็กและผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งด้านวิชาการด้านทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่ผู้เรียนทุกด้านให้เป็นไปตามวัยและศักยภาพของแต่ละบุคคล โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 จึงได้คิดค้นรูปแบบการดำเนินการบริหารจัดการระบบนิเทศภายในโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 รูปแบบ ACDES Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กและผู้เรียนให้สูงขึ้น 2. เพื่อส่งเสริมการจัดประสบการณ์หรือการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การสอนรูปแบบ ACDES Plus M 3. เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 มีระบบการนิเทศภายในที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของตนเอง โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ได้ดำเนินการด้านนิเทศภายในตามขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาหลักการทฤษฎีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศภายในเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการนิเทศภายในที่เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 2. ศึกษาวิเคราะห์หาข้อมูลเกี่ยวกับการนิเทศภายในที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนพัฒนาครูและบุคลากรดำเนินการเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน 3. ประกาศตั้งกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระดับโรงเรียน 4. แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระดับโรงเรียน 5. จัดทำนวัตกรรมในเชิงการบริหารระบบการนิเทศภายในและจัดเวทีวิพากษ์รูปแบบนวัตกรรม 6. จัดเวทีวิพากษ์และถอดบทเรียนในเชิงการบริหารระบบการนิเทศภายใน 7. ดำเนินการตรวจสอบกำกับติดตามจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงการรายงานผลเป็นระยะ การนิเทศภายในรูปแบบ ACDES Plus M มีขั้นตอนดังนี้ 1. R Review คือการทบทวนสภาพปัจจุบันปัญหาความสำคัญความจำเป็นของการนิเทศภายใน 2. C Content คือการศึกษาเนื้อหาองค์ประกอบของการนิเทศภายใน 3. D Development คือการพัฒนาระบบการนิเทศภายในที่เหมาะสมและดำเนินการการนิเทศภายในที่มีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน 4. E Evaluation คือการนิเทศกำกับติดตามตรวจสอบรวมถึงการวัดและการประเมินผลการนิเทศภายใน 5S Summarize คือการสรุปผลรายงานผลการนิเทศภายในและการนำข้อมูลไปใช้เพื่อพัฒนาระบบการนิเทศภายในของโรงเรียน Plus M Management คือการบริหารและการจัดการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วมแบบกัลยาณมิตร การบริหารจัดการระบบนิเทศภายในโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 รูปแบบ RCDS Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้แก่ชุมชนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนส่งผลให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ดังนี้ เชิงปริมาณทำให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่สูงขึ้นคิดเป็นร้อยละ 79.74 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละ 75 คณะครูและบุคลากรดำเนินการพัฒนาการจัดประสบการณ์หรือการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบ RCDS Plus M คิดเป็นร้อยละ 100 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละ 75 เชิงคุณภาพโรงเรียนมีระบบการนิเทศภายในที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของตนเองส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนคณะครูผู้บริหารและโรงเรียนดังนี้ ประโยชน์ต่อนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ในการแข่งขันทักษะภาษาไทยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันแต่งกลอน 4 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการแข่งขันเรียงความระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ในการแข่งขันทักษะภาษาไทยระดับกลุ่มเครือข่ายสายใต้โครงการรักภาษาไทยประจำปีการศึกษา 2567 ประโยชน์ต่อคณะครู ครูอุทัยวันอินตะได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีระบบ OBEC Content Center ระดับดีเยี่ยมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1และได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีด้านการจัดการเรียนรู้จากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูนิตยพรยุ้งทองได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมด้านการจัดการเรียนรู้จากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูเกษรินหมูคำได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีด้านการจัดการเรียนรู้จากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูอรรถการเติกทรได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีด้านการจัดการเรียนรู้จากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูอุไรพรพวงมาลัยได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีด้านการจัดการเรียนรู้จากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประโยชน์ต่อผู้บริหารผอ.ธนภัทรจองหมุ่งได้รับเกียรติบัตรเสมาปปสระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการศึกษาจากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประโยชน์ต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการอ่านภาษาไทยจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1ร่วมกับสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอปาย ได้รับเกียรติบัตรจำนวนนักเรียนที่มีผลคะแนนโอเน็ตรายวิชาภาษาไทยตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับเกียรติบัตรเสมาปปสระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากนี้ยังส่งผลประโยชน์ต่อชุมชน คือทำให้ชุมชนให้การยอมรับและเชื่อมั่นในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน และเชื่อมั่นว่าคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนสามารถส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะกระบวนการ และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของชุมชนสังคมประเทศชาติต่อไป